วันนี้นักศึกษาน้องใหม่มช.คณะวิจิตรศิลป์และนิติศาสตร์ได้ลองนั่งวีลแชร์คนพิการและผลัดกันฝึกเป็นผู้ช่วยเหลือในแบบต่างๆโดยมีตัวจริงเสียงจริงคอยให้คำแนะนำวิธีที่ถูกต้องและปลอดภัยอยู่ข้างๆ
รู้สึกดีมากคือเราสามารถรู้วิธีการช่วยเขาได้มากขึ้น จากที่ไม่เคยรู้มาก่อน
รู้วิธีช่วยเหลือผู้พิการเนาะถ้าเกิดว่าเจอนี่ก็ช่วยได้
เป็นกิจกรรมในโครงการอบรมจริยธรรมเรียนรู้ร่วมกันสร้างพลังสู่สังคมที่คณะวิจิตรศิลป์จัดขึ้นเพื่อให้นักศึกษาใหม่ได้เรียนรู้คุณค่าและความหมายของชีวิตผ่านวิทยากรผู้พิการรุนแรง ที่เห็นอยู่นี้คือฐานจำลองความพิการน้องใหม่จะได้สัมผัสความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคยเพื่อเรียนรู้
เข้าใจเลยครับว่าคนพิการเป็นไงแบบอึดอัดครับเคยเห็นอะไรอยากไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยแล้วอยู่เรามามืดสนิทมองเห็นอะไรและขาก็เดินไม่ได้ต้องมีคนจูง
สอบไม่ผ่านหรืออะไรเนี่ย นักศึกษาเดี๋ยวนี้จะ มีความรู้สึกว่าเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิต ผิดหวังจากความรักก็ไปอาศัยการดื่มขับรถอะไรต่างๆพี่ๆเนี่ยเขาจะเป็นตัวอย่างแล้วเขาก็จะสอนน้องๆใช้ชีวิตควรจะมีสติยั้งคิดอะไรอย่างไรบ้าง
การจับคู่ผลัดกันเล่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตคืออีกโอกาสหนึ่งของการได้เรียนรู้ แม้จะอยู่ในความมืดในความไม่สมประกอบแต่การฟังกันด้วยหัวใจกลับสร้างความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง
เราก็ได้ถ่ายทอดว่าแต่ก่อนเราเป็นยังไงสิ่งที่มันสูญเสียไปมันเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะระมัดระวังในการใช้ชีวิตเขาด้วยทำให้เขาได้ทบทวนแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีคุณค่ามากขึ้น
เขาเหนื่อยอ่ะผมเห็นอ่ะแต่เขาไม่ย่อท้อเขาสู้อะครับ
วันใดที่คุณมีปัญหา คุณนึกถึงเชือกที่ผูกหัวเข่าคุณ ผ้าที่ปิดตาคุณ และปัญหาวันข้างหน้า คุณจะผ่านไปไม่ได้เชียวหรือ
ได้กำลังใจก็คือแบบการที่เราประสบความล้มเหลวหรืออะไรเราต้องสู้ต่อไปครับขนาดเขาแบบพิการครึ่งตัวแขนมือใช้ไม่ได้เขาก็ยังอยู่ได้เราไม่ควรจะแบบท้อถอย
นอกจากบทเรียนชีวิตและแรงบันดาลใจ นักศึกษาน้องใหม่ที่นี่ยังได้สัมผัสกับความงดงามจากภายในและคุณค่าความหมายของความเป็นมนุษย์
นักศึกษา เปลี่ยนมุมมองที่เขามองคนพิการนะ จากความเห็นใจกลายมาเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะทำอะไรเพื่อสังคม
คือการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความดีความงามลงในใจคนรุ่นใหม่เพื่อพวกเขาจะเติบโตขึ้นเป็นพลังในการสร้างสรรค์สังคมต่อไป